โอ้โค้งแล้วโอ้เจ็บมันง่าย
โอ้โอ้ยายายา
คือเอียง
มันเอียงถนนมันเอียงเนาะ
โอ้ย
ยาสิพาไปวัดครับ
พาไปวัด ไปเอาดูยายสวยของชาติ
นี่ล่ะแม่ คือดีแท้
เมื่อน่ะจะไปลูกจะไป
มันน่ะ
แม่แบตเตอรี่จังเบิด
จะเอ๊ะ
ตอนมาสิมารถหยังเนาะบัดนี้แบตเตอรี่เบิดละ
เอา ยังก่อน แบดเบิร์ดบอกแม่
โอ้ยพาหลานมาทั้งทีก็สิแบตเตอรี่เบิด
ยาเป็นคนขับจ้า ยาแตงขับรถ
ขอของหอดฟังเด้อจะไปพาหลานยางเด้อปวดแขน ไอ้ทุกไปยายสวยทุก
เดี๋
ยาย
ยวเอาอันขั้นไม้ให้เอาแบบมีหลังคาความเนาะ ที่มันใหญ่ๆกว่านี้เนาะ
โอ้เบิดซะเนาะเบิดซะเนาะ
ไป ปืนซอยยาไป
เอา
เมื่อเราติแม่
ไปได้อยู่อ่ะ
สตาร์ทไหมแม่
เมื่อเรา
อ้าว
โอ้ได้เยอะ
เออสตาร์ทไหม โอ้ย่าพาหนู มาวัดนะเนี่ย
นี่ชาติได้ดิ
แบดเมิร์ด
แม่
ไปลงหันนะเอาย่างฮอดแล้วล่ะ
ไปได้อยู่
แม่